ด่วนที่สุดด่วนที่สุดตรวจพบบอข้าศึกสองลำทิศทางแปดนาฬิการะยะสี่สิบห้ากิโลบินเข้า
สองลำแปดนาฬิกาสี่สิบห้ากิโล กดเลยเตรียมรถห้านาที สองลำเก้านาฬิกาสิบกิโลแท็กได้แล้ว เตรียมรถ ปืนสองพร้อมพร้อมพร้อม
หนึ่งพร้อม
ปืนหนึ่งปืนสองไปที่รีโมท
ปืนสองเปลี่ยนไปที่รีโมทแล้ว
เก้านาฬิการะยะห้ากิโลติดพันเป้าหมาย
ติดพันเป้าหมายปืนหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว ยิงไปแล้ว
เอ็กซ์ พี ยู จากการตรวจพบหอข้าศึกจำนวนหนึ่งลำทิศทางสิบเอ็ดนาฬิกา
ปืนหนึ่งเห็นแล้ว
อากาศยานข้าศึกทุกลำถูกทำลาย